เราจะมาแช่ซักขจัด หมอนกันนะคะ อันนี้คือปลอกหมอนนะคะ เห็นไหมคะ ดูคราบสกปรกนะคะ คราบสกปรกทั้งใบเลยนะคะ นี่คือปลอกหมอน ดึง นี่คือหมอนนะคะ ลูกค้า นี่คือหมอนนะคะ คราบสกปรกข้างในหมอนนะคะ เราจะใช้นะคะ คู่เก่ง น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ ส่วนผสมน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาว1ส่วนไฮเตอร์มาเล1ส่วนนะคะ1ต่อ1ได้เลย เราจะมาซักให้ดูนะคะ อันนี้หมอน เดี๋ยวเราต้องแช่ไว้ แต่เราจะซัก ปลอกหมอนให้ดูก่อนนะคะ ปลอกหมอนเป็นผ้าสีนะคะ ลูกค้าใช้ไฮเตอร์มาเล กับน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาว ถ้าผ้าเป็นผ้าสีนะคะ ลูกค้าให้ใช้ส่วนผสม น้อยลงนะคะ น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาว1ส่วนไฮเตอร์มาเลครึ่งส่วนพอนะคะ แล้วเราก็จะแช่ลงไปนะคะ เป็นผ้าสีนะคะ ลูกค้าต้องใช้มาเลน้อยกว่าน้ำยาซักนะคะ ถ้าไม่ออกเราค่อยๆเพิ่มนะคะ อันนี้เราจะสาธิตปลอกหมอนให้ดูก่อน ลูกค้าดูน้ำนะคะ เห็นไหมคะ ขอเวลาแช่ไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันนะคะ ว่าปลอกหมอนจะสะอาดไหม เดี๋ยวมาดูผลงานกันอีกรอบค่ะ เรามาดูกันนะคะ หลังจากที่แช่ซักขจัดคราบปลอกหมอนนะคะ ที่มีคราบสกปรกฝังลึกคราบสีหมองๆนะคะ หลุดออกไปหมดแล้วนะคะ ลูกค้า เห็นไหมคะ สีก็กลับมาแจ่มเหมือนเดิมนะคะ คราบไคลคราบสกปรกฝังลึกคราบสีหมองๆนะคะ หลุดออกไปหมดเลย แล้วก็เราก็มาดูที่หมอนนะคะ เห็นไหมคะ ที่มีคราบสกปรก หมอนก็กลับมาขาวสะอาดเลยนะคะ เห็นไหมคะ เราใช้นี่นะคะ คู่เก่งน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ แช่ซักขจัดคราบฝังลึกคราบสกปรกคราบสีหมองๆนะคะ นี่คือผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ